ป๊าด หลายขนาดพี่น้องเอ้ย เห็ด เบิ่ง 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 ซุมเจ้าสะออนอยู่บ่ โอ้ย โอ้ย เป็นตาสะออนคัก เป็นตาสะออนคัก สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไทยอีกแล้วที่ช่องครัวบ้านนอก มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ้งขมค่ะ บ้านเฮาก็ฮ้องว่าเห็ดผึ้งยูคา ก็พาพี่น้องมาเก็บเบิ่ง มันเป็นฤดูกาลของเห็ดผึ้งยูคาแล้ว
ยังนำมา
เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย มาฮอดป่ามันก็ได้ เห็ดก็ออกหลายหลาย หลายกว่าเห็ดกับคนหานี่ล่ะ เต็มโคก เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสะออน เป็นตาสะออน เบิ่ง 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 อันนี้ก็เพิ่งมาค่ะพี่น้อง เบิ่งคนเด้อ หลายคัก
เห็ดก็หา
เขี่ย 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 หา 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 โอ้ย ดอกน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่เขาเอาไปกินเบิดแล้ว เหลือแต่ดอกน้อยไว้ให้กิน ก็เอาคือเก่า ดอกน้อยกะ เบิ่ง
ว้าว
โอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้
ว้าว
อยู่พี้ก็มี โอ้ย อยู่พี้ก็มี
โอ้โห เยอะเลย
โอ้ย
หาตั้งโดนกว่าสิเห็น
หมานๆ พี่น้องเอ้ย
ตาไผบ่ดีบ่เห็น
ตาดีได้ อะไรก็ไม่เจอ
<laughs>
เก็บ เก็บพี่น้องเอ้ย คัก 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 เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง กำลังงาม พอดีแกงแซ่บ โอ้ย เห็นอีกแล้ว เป็นตาสะออนอีหลีพี่น้องเอ้ย
นี่เด้ นั่นเด้ อยู่ใกล้ๆ กัน
โอ้ นี่แหละคนนะ ตาบ่เห็น ย่างวนไปวนมาก็พ้อเอาหม่องเก่านี่แหละ ย่างวนกันไปวนกันมา
ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ป๊าด จุ่มกันเป็นตาสะออนคัก เก็บ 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 โอ้ย คัก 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 คัก
คนไปไสวะ คือบ่เห็นวะ ก็บ่ได้ย่างเข้ามา
โอ้ย มาพ้อเห็ด มาพ้อเห็ดพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งเด้อ ตีนบักใหญ่ อันนี้บ่เอา เอาก็ได้ เบิ่งเด้อ ตีนบักใหญ่ เป็นตาสะออน เป็นตาสะออน พู้นนะ พู้นนะ โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ โอ้ย เบิ่งแม่ จุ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  เบิ่ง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  โอ้ เบิ่งแม่ โอ้ คัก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  โอ้ ตัวจูมมันนี่พี่น้องเอ้ย แกงเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ โอ้ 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 คัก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  พู้นเนาะ เบิ่งตีนบักใหญ่
เบิ่งบ่คักก็บ่เห็น นี่
โอ้ย เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย เห็ด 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 โอ้ หลาย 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 พี่น้องเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว
แล้วบ่เห็น ถ่ายอย่างเดียว
โอ้
โอ้โห
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ก็สิเก็บแล้วก็ใส่มือข่อยให้เบิ่งเด้อว่ามันให้จักดอก เด้อ เบิ่งเด้อพี่ พี่น้อง ย่างมา ย่างมาพี่ พี่น้อง มีทีวี มีตามตกๆ นี่ มีแต่ดอกงามๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย อีกแล้ว นี่
สุดหาเห็ดก็พร้อมเลย
สุดหาเห็ดกะอย่ามัน เออ กำลังสูงพี่น้องเอ้ย โอ้ ตีนยาวยาวพี่น้องเอ้ย เห็นไหมเมื่อกี้ เออ พี่น้องเอ้ย มันหมุด มันหมุด มันลี้ ใบไม้กะทับ หญ้ากะทับ บ่เห็น
ขาก็ยาว ซ้อนกัน
ค่ะ อันนี้ก็เก็บมาแล้ว รวมมาทั้งหมดแล้ว ค่ะ ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมื้อนี้ ก็ได้หลายอยู่ เฮาก็มาเหลาๆ ตีนมันออก เอาตีน เอาใบไม้ เอาขี้ดินมันออกเนาะ อันนี้เฮาบ่ต้องล้าง อันนี้เฮาเฮ็ดแล้ว แล้วเฮาก็เอาไปต้ม
อันนี้เฮาต้มไปแล้วนะคะ น้ำหนึ่งละ อันนี้เฮาจะไปต้มอีกจักสองน้ำนะคะ เพื่อบ่ให้มันขมเด้อจ้ะ นี่จะออกมาเป็นแบบนี้
มื้อนี้ก็ไปเก็บเห็ดมาก็เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย สำหรับไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ไทยแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย